หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนัง คำกล่าวที่เล่าต่อๆกันมาถึงพุทธคุณความเข้มขลังของวัตถุมงคลวัดหนัง สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมนะครับ พระภาวนาโกศลเถระหรือหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโล เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนัง ท่านเป็นชาวบางขุนเทียน เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบเอ็ดขึ้นแปดค่ำปีมะโรง ตรงกับวันที่สองตุลาคม พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว หลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่รอด พระอาจารย์ผู้เข้มขลังในวิชาไสยเวทที่ได้รับการยอมรับท่านหนึ่งในสมัยนั้น ช่วงที่หลวงปู่รอดย้ายไปที่วัดโคนอน ท่านติดตามพระอาจารย์ของท่านไปอยู่ที่วัดโคนอน และปฏิบัติรับใช้ต่อจนกระทั่งหลวงปู่รอดมรณภาพ ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านได้มาครองวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมท่านถึงแก่การมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ครองวัดหนังนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี กล่าวถึงวัตถุมงคลที่หลวงปู่เอี่ยมท่านได้เมตตาจัดสร้างเอาไว้ที่ผู้คนต่างเสาะแสวงหา เนื่องจากผู้ที่นำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์มากมายจนเป็นที่เล่าต่อๆกันมา ไม่ว่าจะเป็นหมากทุย เหรียญ พระหล่อ เนื้อโลหะผสม เนื้อตะกั่ว พิมพ์ต่างๆ พระเนื้อผง ตะกรุด ผ้ายัน ต่างได้รับการยอมรับกับผู้ที่นำไปอาราธนา เกิดประสบการณ์มากมาย พระเนื้อผงพิมพ์พระปิดตา พบได้น้อยกว่าพระปิดตาที่สร้างจากการหล่อโบราณ เดี๋ยวเรามาพิจารณาพระปิดตาองค์นี้ไปพร้อมๆกันครับ พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาทรงสามเหลี่ยม มีพระพุทธนั่งประทับ ยกมือทั้งสองข้างปิดใบหน้า มืออีกคู่ประสานปิดที่หน้าท้องเอาไว้ และมืออีกสองข้างล้วงลงปิดทวารจากด้านนอก มีอักขระยันต์ตรงหัวเข่าทั้งสองข้าง รายละเอียดไม่คมชัด เมื่อเนื้อพระองค์นี้เป็นพระผ่านสภาพการใช้งานมา เป็นพระเนื้อผงผสมมวลสารต่างๆ ใช้ตัวประสานน้ำว่านและน้ำมัน เป็นพระที่สร้างด้วยการกดมือ ไม่ผ่านความร้อนที่ทำให้พระเซ็ตตัว เนื้อพระมีความฉ่ำน้ำมัน สภาพพระผ่านการใช้ ยิ่งใช้เนื้อพระจะยิ่งฉ่ำ ประเมินเนื้อพระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านสภาพการใช้งานมา เป็นพระเนื้อผงผสมมวลสารต่างๆ ใช้ตัวประสานน้ำว่านและน้ำมัน เป็นพระที่สร้างด้วยการกดมือ ไม่ผ่านความร้อนที่ทำให้พระเซ็ตตัว เนื้อพระจะมีความฉ่ำน้ำมันมาก สภาพพระผ่านการใช้ ยิ่งใช้เนื้อพระจะยิ่งฉ่ำ การพิจารณาพระเก่าก่อนอื่นเราจะต้องมองหาความแห้ง มองแล้วจะต้องแห้ง ส่องแล้วจะต้องเห็นความแห้ง ความฉ่ำและดูนวลตา ไม่เป็นธรรมชาติเดียวทั้งหมด หากมองแล้วพระยังดูฉ่ำ ส่องแล้วยังดูฉ่ำไปทั้งหมด อาจจะเป็นพระใหม่หรือพระที่ไม่ทันยุคของหลวงปู่เอี่ยมได้ครับ เนื้อพระจะต้องดูเหี่ยว เป็นลอนคลื่น ไม่เรียบตึง ส่องเอียงๆ พี่ๆเพื่อนๆจะต้องเห็นผิวของพระเหี่ยวเป็นลอนคลื่น เนื่องจากผิวพระสัมผัสกับอากาศร้อนชื้น เกิดการยุบย่นแยก เนื้อพระจะเรียบตึงไม่ได้ การคุมผิวการออกซิเดชัน น้ำมัน น้ำประสานจะขึ้นมาบนผิว จากการคายความชื้น นำเนื้อหามวลสารต่างๆขึ้นมา ตามซอกหรือในร่องจะระบายความชื้นได้น้อยกว่าที่สูง ทำให้เห็นคราบสะสม เมื่อแห้งก็จะทิ้งผลึกเป็นชั้นผิวทับซ้อนกันเป็นระยะเวลานานๆ ทำให้เราจะไม่เห็นผิวพระที่เป็นผิวพระเดิมๆได้เลย พระปิดตาองค์นี้ไม่ได้ผ่านการลงรัก ทำให้เราจะเห็นมวลสาร มวลสารที่พบมีผงตะไบสีดำกระจายอยู่ทั่วองค์พระ ชิ้นมวลสารสีดำ ชิ้นมวลสารสีส้ม จุดสำคัญไม่ใช่ว่าจะต้องมีมวลสารอะไร ธรรมชาติของมวลสารก็จะต้องเหมือนกับองค์พระ มวลสารจะต้องดูเหี่ยวแห้งก่อนตามกาลเวลา ไม่ดูสดฉ่ำใหม่ เป็นเนื้อเดียวกับองค์พระ ไม่ใช่ลักษณะแปะลอยอยู่บนองค์พระ พระเก่าจะต้องมีความเป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกองค์ พระทำด้วยมือ วิเคราะห์ ประเมินสภาพพระจากสิ่งที่เห็น ค่อยๆส่อง ค่อยๆพิจารณา พระของพี่ๆเพื่อนๆเอง หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆในการดูพระครับ หากดูแล้วชอบ ดูแล้วมีประโยชน์ กดถูกใจ กดแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดแบ่งปันข้อมูล เพื่อการอนุรักษ์พระเครื่องไม่ให้สูญหายไป ขอให้พุทธคุณหนุนนำ ขอบคุณครับ